เรื่องราวความรัก Cupid เทพเจ้าแห่งความรักที่หน้าตาดีแต่กลับไม่สมหวังเรื่องความรักความรักเนี่ยก็จะมีตัวละครหญิงโผล่เข้ามาค่ะนางคนนี้เนี่ยชื่อว่า Psyche แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า Psyche เนี่ยไม่ใช่เทพเจ้าแต่เป็นมนุษย์ค่ะเป็นธิดาคนสุดท้ายของกษัตริย์เมืองหนึ่งนะคะคือความสวยของนางเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมากโอ้โหคือใครเห็นใครก็ต้องแบบหลงไหลอยากที่จะจีบเธอนะคะและไอความสวยนี่แหละค่ะมันสร้างปัญหามันสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม อย่างที่จูได้เล่าไปนะคะว่าคนเนี่ยมันก็เริ่มพานคลั่งไคล้นาง Psyche เนาะจนเริ่มลืมวีนัสเทพีแห่งความรักและความงามไปวีนัสเห็นหรือว่าได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โอ้โหปี๊ดแตกเลยจ้ะมีความแค้นมากนะคะชีก็เลยวางแผนค่ะให้ Cupid ลูกชายตนเองเนี่ยมาชำระแค้นนี้ให้ถามว่าจะแก้แค้นยังไงใช่ไหมคะคือนางวีนัสเนี่ยเขาก็สั่งให้ Cupid เนี่ยแผลงศรกามเทพให้กับนาง Psyche รักกับสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาอัปลักษณ์ค่ะก็เอาง่ายๆก็คือกะกันซีนนาง Psyche ไปเลยนะคะแล้ว Cupid เนี่ยด้วยความที่รักแม่มากเนาะเชื่อฟังแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็รับบัญชาแม่สิจ๊ะกลางคืนเนี่ยก็เลยได้แอบย่องเข้าห้องนอนของนาง Psyche นะคะจังหวะที่ย่องเข้าไปมือก็กำธนูมาด้วยแล้วพอเห็นโอกาสที่ดีหรือว่าจังหวะที่ดีเนี่ยก็ง้างศรใส่นาง Psyche ทันทีค่ะแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกค่ะทุกคน Cupid เนี่ยมองเห็นใบหน้าอันงดงามของนาง Psyche ก็ไขว้เขวค่ะหัวใจเนี่ยเต้นแรงหน้าแดงไปหมดนะคะคือเหมือนผีเสื้อเนี่ยบินอยู่ในท้องตลอดเวลาจนทำให้ Cupid เนี่ยเสียอาการแล้วก็เสียสมาธิไปเลยนะคะจากตอนแรกเนี่ยที่จะเล็งศรใส่นาง Psyche กลับกลายเป็นว่าศรทองคำเนี่ยมันดันทิ่มนิ้วของ Cupid นะคะโอ้โหเท่านั้นเลยค่ะคือ Cupid เนี่ยต้องมนต์ของศรกามเทพเข้าแล้วนะคะจากตอนแรกแค่ใจเต้นแรงเท่านั้นตอนนี้นะคะก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังค่ะคือมองเห็นนาง Psyche เนี่ยเป็นรักแท้เลยนะคะแผนของวีนัสเนี่ยที่วางมาทั้งหมดนะคะก็เป็นอันล้มเหลวไปนั่นเองค่ะถึง Cupid เนี่ยจะรักนาง Psyche เข้าแล้วนะคะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะรู้ดีว่าวีนัสเนี่ยต้องไม่ปลื้มอย่างแน่นอนนะคะ Cupid เนี่ยก็ไม่ได้บุ่มบามเอาตัวนาง Psyche มาทันทีเนาะแต่ออกอุบายไปขอร้องทวยเทพให้ดลบันดาลไม่ให้นาง Psyche เนี่ยมีใครก็คือเสกไม่ให้นางมีแฟนนั่นแหละค่ะซึ่งมันก็เป็นจริงตามนั้นนะคะตัวนาง Psyche เองเนี่ยก็กลุ้มใจหนักมากนะคะว่าทำไมฉันยังโสดเนาะสุดท้ายพระราชากับนาง Psyche เนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางไปขอความช่วยเหลือที่วิหารอพอลโลซึ่งวิหารของอพอลโลเนี่ยก็จะมีเทพยากรอยู่นะคะเธอก็ทำนายว่าเนื้อคู่ของนาง Psyche เนี่ยถูกลิขิตให้คู่กับอมนุษย์ให้พาตัวนาง Psyche เนี่ยส่งไปที่ยอดเขาพระราชาก็ตัดสินใจเอานาง Psyche เนี่ยไปไว้บนยอดเขาจริงๆค่ะนาง Psyche ก็ร้องไห้เสียใจหนักมากนะคะจนเทพเจ้าแห่งสายลมตะวันตกเนี่ยก็อดสงสารไม่ได้ก็เลยพัดพานาง Psyche เนี่ยไปไว้ที่ปราสาทของ Cupid แต่พระนางของเราก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะคือพอนาง Psyche เดินเข้าไปปราสาทเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอใครค่ะ ได้ยินแต่เสียงปริศนานะคะบอกกับนางว่าสมบัติที่นี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นของนางถ้านางปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นความจริงค่ะแล้วที่แซ่บยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะถึงแม้ว่านาง Psyche เนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้าของของเสียงปริศนานี้นะคะแต่เจ้าของเสียงปริศนานี้เนี่ยจะมานอนหลับกับนาง Psyche ทุกคืนค่ะคอยกระซิบปลอบประโลมนาง Psyche นะคะจนนาง Psyche เนี่ยตกเป็นภรรยาของเจ้าของเสียงนี้ค่ะคือ Cupid เนี่ยไม่กล้าเปิดเผยใบหน้าให้นาง Psyche เห็นนะคะเพราะกลัวว่าเรื่องนี้เนี่ยจะรู้ไปถึงหูแม่ก็เลยอาศัยจังหวะกลางคืนเนี่ยมานอนกับนาง Psyche นะคะเพื่อให้ความมืดเนี่ยมันปิดบังใบหน้าของตัวเองเอาไว้พร้อมกับให้ Psyche เนี่ยรับปากว่าจะไม่เอ่ยถามถึงชื่อเขาหรือว่าอยากที่จะเห็นใบหน้าของเขานะคะซึ่ง Psyche เองก็ตกปากรับคำเรียบร้อยค่ะเพราะด้วยความที่ Cupid เนี่ยก็ดีกับนางมากๆและคิดว่า Cupid ก็ไม่น่าจะใช่ปีศาจร้ายอย่างแน่นอนวันเวลาผ่านไปนะคะนาง Psyche เนี่ยก็อยู่ปราสาทคนเดียวก็รู้สึกเหงาเนาะก็เลยไปขอร้องสามีว่าขออนุญาตไปหาพี่สาวได้ไหมซึ่งทาง Cupid เองเนี่ยก็อดสงสารนาง Psyche ไม่ได้เนาะเพราะว่าอยู่ปราสาทคนเดียวก็เลยอนุญาตให้นางไปแต่ก็มีการเตือนนางนะคะว่าการเดินทางของนางครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะกระทบความสัมพันธ์ของพวกเราได้นะซึ่งนาง Psyche เองเนี่ยก็รับปากว่าจะยึดมั่นตามคำสัญญาที่ให้ไว้นาง Psyche เนี่ยพอไปหาพี่สาวใช่ไหมคะก็มีการเม้าท์มอยกันตามประสาผู้หญิงแหละพี่สาวก็เลยได้รู้ความลับว่าเฮ้ยนาง Psyche เนี่ยไม่เคยเห็นหน้าสามีของตัวเองเลยพี่สาวก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะได้หรอมันไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นปีศาจขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าเทพยากรเนี่ยก็เคยบอกไม่ใช่หรอว่าเนื้อคู่ของนาง Psyche เนี่ยจะไม่ใช่มนุษย์พี่สาวทั้งสองคนเนี่ยก็ยุให้นาง Psyche เนี่ยรีบกลับไปเช็คเบ้าหน้าของสามีตัวเองด่วนนาง Psyche เองนะคะลึกๆแล้วก็คาใจอยู่เหมือนกันอยากที่จะเห็นหน้าสามีของตัวเองเนาะก็เลยมีการวางแผนจะแอบส่องตะเกียงตอนที่ Cupid เนี่ยนอนหลับใช่ไหมคะแล้วก็เตรียมมีดเอาไว้ด้วยนะคือเตรียมพร้อมมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นปีศาจจริงๆนะคะก็จะได้จัดการได้เลยทันทีพอ Cupid เนี่ยหลับสนิทนะคะนาง Psyche ก็ส่องตะเกียงไปที่ Cupid แล้วก็ต้องตกตะลึงไปเลยนะคะเพราะว่าที่จินตนาการไว้ว่าจะเป็นปีศาจหน้าตาน่าเกลียดเนาะกลับกลายเป็นชายหนุ่มรูปงามค่ะแม้ว่าเธอจะดีใจนะคะแต่ด้วยความที่ Psyche เนี่ยตกใจแล้วก็โลกนะก็เลยเผลอทำตะเกียงหลุดมือค่ะน้ำมันเลยกระเด็นไปโดนที่ Cupid ค่ะ Cupid เนี่ยสะดุ้งตื่นมานะคะพบว่าภรรยาที่เขารักเนี่ยทรยศต่อคำสัญญาก็ผิดหวังมากเนาะสยายปีกเปิดเผยตัวตนว่าเป็นเทพ Cupid ค่ะแล้วก็พูดกับนาง Psyche ว่าความรักเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ในที่ที่ไม่มีความเชื่อใจกันแล้วก็ปิดหนีนาง Psyche ไปเลยนะคะอีกทั้งปราสาทที่สวยงามเนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็หายไปในพริบตาเลยค่ะราวกับว่าไม่เคยมีอยู่จริงนาง Psyche เนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากนะคะเสียใจที่ผิดคำสัญญากับ Cupid เนาะแล้วตนเองเนี่ยก็ได้รัก Cupid ไปแล้วเรียกหา Cupid ยังไงเนี่ย Cupid ก็ไม่ปรากฏตัวให้เธอเห็นอีกเลยนะคะ